Ten Fight Ten ฮะ Ten Fight Ten เหรอ Ten Fight Ten เหรอ
พร้อมยังอ่ะอยากบวชแล้วว่ายัดแม่
เราพร้อมนายกไม่พร้อม
ด้วยแค่ห้าร้อยกูยังชอบ
Ten Fight Ten ใช่ปะ สัมภาษณ์คุณแป๊ะหน่อยครับเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมฮะ
ชิวๆครับจังหวะเนี้ยชิวๆ
ชิวๆ
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์
ชิวๆครับ
กูไม่ได้กลัวพวกมันเลยแต่กลัวพวกเราพลาด
นี่มีปัญหาอะไรครับ
เพราะว่าศึกคนนี้ไม่เคยเล่นด้วยกันเลย
ใช่
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไฟแรก
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แล้วมึงก็มีอะไรกับกูปะล่ะมึงไอ้คนไทย
ใจเย็น
เสร็จแล้วมาเจอกันได้ครับเสร็จแล้วมาเจอกันได้
คือคนถ่ายมีปัญหา ชอบ
ตัว เดี๋ยวกูเต้นรอดีกว่า แป๊ะท่านนี้เป็นไงวะเพื่อน
โอเคเดี๋ยวดูเขาใส่กันแล้วกัน
รอนายกลงหัว ไม่
ใจเย็น
อ๋ออย่าห้ามกูเพื่อนอย่าห้ามกู
รอ
two thousand years later.
มั่วเปล่า
ใครอยากดูบอลสามร้อยสามร้อยเสียไปเลย
เออแล้วปุ๊บปั๊บล่ะ
อ๋อ
มีมวยคู่เอกนะวันนี้
ปุ๊บปั๊บใครอีกวะผม
ใครจะเข้าเสียค่าบัตรสามร้อยแต่เหมือนจะไม่มีใครเสียเลย
เออพอดี
เนี่ยมันเอาแล้วทิ้งนี่หว่าเฮียลืมใครใช้
เออผมยังไม่ได้เคยทำอะไรเขาเลย นิ้วอย่าไปฟังนะนะมันแบบสีซอเขาชอบสีซออะไรเงี้ย
เป็นสีแดงนะ
สวัสดีครับมาเฟีย
สีขาว
พี่ชายเริ่มแล้วพี่ชายเริ่มแล้วพี่ชายเริ่มแล้ว
สวัสดีครับสุดหล่อ
จานเอกรำคาญจะดูเงียบ
ทำอะไรอ่ะ
เองเองกระเถิบหลบไปหน่อยดิ
ฮะ
ถ่าย
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับคุณนินิว อะไรนะ เข็มขัดแล้วอยู่เลนไหนครับ
อาวุธแน่นนะเนี่ยอาวุธแน่นทั้งคู่
เออ
ไอ้แปะแอคเขาวะ
คุณนินิว
แปะใหญ่
เทวดาเนี่ยครับเนี่ย
เพนกวินนี่นำทีมเลย
อ๋อ
เจ๊
สวัสดีครับน้องไม้
เขาชื่อนินิว
อ้าว
ผมงงเลยมีคนวันนี้ว่าใดอันนี้อันนี้อันนี้เรียกครบได้ไหมครับหรือว่าแค่คุยกันอยู่
เอากันแล้วเว้ย
ผมพี่ชายสนับแปดเลยอ่ะ
เอาละเอาละดูดิ
หวังซุนไง
เอาเว้ยเอาเว้ย
อืมไปกันละ
เฮ้ยผู้หญิงไม่สวย
ไปกันแล้ว
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ล่วงไปละแดงล่วงแล้ว
สวยสวยจะล่วงละจะล่วงละอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
สาวลงนั่นน่ะ
อีกหนึ่งสวยสวยล้มอีกหนึ่งสวยสวยช่วยเพื่อน เฮ้ยสวย
ใส่กันใหญ่ละ
เฮ้ย
เฮ้ยแพ้เนี่ย
แดงก็เยอะอยู่เนี่ย
เฮ้ยแพ้
เขาโลกเขาโลกยังไงยังไง
เฮ้ยขาวหมด
ทั้งทีมยังเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยถอดเสื้อโคตรเก่งเลยครับวะ
เอาว่ะ
เฮ้ยใส่เสื้อใส่เสื้อชนะ
โอ้โห
แดงว่ะ
แปดแพ้เหรอครับเนี่ยโอ้ my god
อาจารย์ สูตรแดงต่อ
สีสีขาวนี่ฝั่ง
ไอ้เหี้ยสูตรแดงต่อสามหนึ่ง
ก็เขาว่าเขาเขาแทงมาร้อยหนึ่งถ้าเขาแทงขาวมาร้อยหนึ่งเนี่ยถ้าขาวชนะเขาก็ได้เขาก็ได้สามร้อย
เอ้ยเองเล่นกับ
ถ้าเขาแทงแดงเขาก็ได้ร้อยเดียวเอ้ย
ใช่ใช่
ถ้าเขาแทงแดง
เล่นเล่นสีอะไร
ยังไงดีวะ
อ่าสีแดง
ถ้าเขาแทงแดงเขาจะได้
เองเล่นสีอะไร
หกสิบ
สีแดง
สามสิบห้า
โอเค ต่อไหมสามหนึ่งนะ ร้อยหนึ่ง
สีขาวเขา
คืออะไร
สีขาวเขาเล่นตัวตัวนะผมว่าที่เราสนับมาอันนี้เขา
เอาว่ะไอ้เหี้ยนี่มีลุ้นนี่มีลุ้นนี่มีลุ้นสวนดิโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์สวนโจ๊กเกอร์สวนโอ้โหโจ๊กเกอร์
ไม่ใช่นะ
ไฟเอาไฟ
เหลือไม่เหลือ
สวยไฟ ไฟไฟตัวนึงไฟสวยไฟ
คือถ้าเขาแทงแทงฝั่ง
สามสองเอ้ย
ฝั่งแดงเขาจะได้แค่สาม
สามเฮ้ยสวยสวยสวย
ขาวขาวขาวอ่ะขาวมาเนี่ย
เฮียดีนะไม่เปิดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไฟโคตรโหด
เอ้ยขาวชนะ
ดีนะเมื่อกี้ไม่เปิดได้ได้เจ๊งเลย
โคตรโหดเลย
ขาวชนะเว้ยรอบนี้หนึ่งหนึ่งจ่ายมาสามร้อย
ต่อ
ไอ้ดู
ต้องจ่ายด้วยนะ
จ่ายดิเองเล่นแดงไง
เอาไปดีมา
ร้อยหนึ่ง
จริงอะมา
ตอนนี้เองเล่นอะไร
ไม่ถ้ากันถ้ากัน
เล่นแดงเหมือนเดิม
ต่อย
โอเค
เสมอเสมอไป
เท่าไหร่
เสมอเสมอ
ร้อยหนึ่งนะ
อาจารย์
สามร้อยไป
เสมอ
สามร้อยนะ ถ้าเองแดงชนะหายกัน
โอด
เอาสี่ร้อยเลยก่อนไป
อ่ะสี่ร้อยอ่ะโอเคถ้าเองเสียเองเสียเจ็ดร้อยนะ เอาไปนี่ละ ไปละอ่ะ หมุนอยู่นั่นแหละไม่เข้าสักทีเบียนหัวไปด้วยเข้าละเออ เลือด สูสีว่ะสูสี
แดงก็เริ่มหมดแล้ว
สูสี เลือกดูไม่ถูกเลยเอาโดนล่วง ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี ไอ้นี่เหลือ อันนี้แดงชนะว่ะ
เอามามา
ดีนะไม่เปิดเมื่อกี้
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยว่ะ
เปิดไม่ได้เมื่อกี้
อ่าเจ็ดร้อยว่ะ
เปิดดิเปิดดิ
ฮะ
เลขตัวสุดท้ายโอเคโอเคเจ็ดร้อย
เปิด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 โต๊ะเปิดโต๊ะ
เลขอะไรเลขอะไร
เปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ
เลขอะไร
เลข
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองศูนย์เจ็ดคิว
เลทเลทสองหนึ่งไป
ไม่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 เกี่ยว
ตีละ เอาใส่กันละ เออ ไปกันละ มับเขาให้ มับเขาให้
ยังไง
หมดไปเฮีย หมดไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือสามสามว่ะสามสาม สามสามละสามสาม สาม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  สามสาม สองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ยวัดวัดเอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอ่ะ แดงชนะว่ะ นี่เจเราแอคเลย
ยังมันยาวนะ
เขาเขาเอาต่อกูอันนี้อยู่กูถ่ายแล้วสดอยู่
ไม่เมื่อกี้มึงอ่ะรีบกลืน
เอาแล้ว
ยังไม่จะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาวิ่งไกลจัง
ไอ้เหี้ยสวยแบบฟาดทีเดียวแบบหลับเลย
ไปไปเปลี่ยนคู่ ปล่อย
โอ้โหดูดิดูดิ
เรียกว่ามีโกงนะมีสองตัวก็พอหรอก ไล่ตัว
เฮ้ยเฮ้ยไอเหวงโทรมาใหม่ดิ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
กูดูอยู่กูดูอยู่
มาไล่เหมือนไล่ตัดแต่ว่าเป็นไล่แทง
ว่าไงว่าไง เอ๊ะ อันนี้
เบาดิเบาดิ
ก็มีพี่พี่ออกมาไม่ได้เมื่อกี้นะ
อันนี้เขาจะหมดแล้วนี่
ก็พี่ออกพี่ออกมาสองคนเนี่ยนะไอ้นี่
สองสอง
สองสองไป ไอ้สองหนึ่ง
ตัวเดียว
เจเหลือคนสุดท้ายแล้วป่ะเออชนะ
ชนะ
ตอนนี้ชนะ
เพลงหลุดแล้วว่ะ
หัวทอง
ครับ
เล่นเป้าตอนเนี้ย
ไม่ดิไม่ดิเอ็งเอาสีอะไร เอ็งเอาสีอะไร
ก็เล่นก่อนเล่นได้เล่นก่อน
เอ็งเอาสีอะไร
พันหนึ่งเอาไหม
มาดิ อ่ะเองเอาแดงใช่ปะโอเค
ทองพันหนึ่งหัวทองเล่นเปล่า
มาดิเองเอาสีอะไร
คืออะไรคือเรา
หัวทอง สีสีสีแดงอะ
โอเค
พันนะ
อ่าพันหนึ่ง
ผมไม่เล่นนะ
โอเคพันหนึ่งนะโอเค
ใช่พันหนึ่ง
ดูดูเชิงแล้วพี่จันอยากอยากจะเปิด story เหมือนกันนะเนี่ย
เขาอยากเขาอยากจะเป็น story ส่วนตัวไปเลยกับอีโมน่ะ
จัดจัด
เขาอยากบัฟไงมันหลายเรื่องแล้วไง
เฮียกูโดนพันหนึ่งมาเลย
แต่คือเขาที่ที่เขาเขาก็หัวเสียนะที่เขาไปคุยมา
ทำไมวะสีแดงเนี่ยโอ้
ที่เขาที่เขาไปคุยมามันเป็นนี่ไงไอ้ทางนู้นเขาบอกว่าถ้าสมมติเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ story ของโรงเรียนไงมันจะเป็นแก๊งซะแล้วไง
แพ้
นั่นแหละเขาแกก็หัวเสียดูท่า
ขาวเยอะขาวเยอะขาวดิขาว
ที่มาคุยกับผมตอนแรกอะ
ครับ
สีแดง
แต่แกอยากจะเปิดนะใจแก
เออเร็วเร็วสองตัวสองตัว
อ้าวชนะดิ
สองตัว
สองหนึ่งอย่าแทงกันเองพอ
อ้าวพันหนึ่งพันหนึ่งมา
แพ้ใครบ้างเนี่ย
สี่หนึ่งสองพันหนึ่งดุกมาแล้วสี่หนึ่งสองพันหนึ่งเองจะเลือกสีใหม่เปล่าแพ้มีสิทธิ์เลือกเองเลือกเองก่อนนะสี่หนึ่งสองหนึ่งพัน
มีใครเล่นอีกไหมอยากเล่นด้วยมีใครเปิดโต๊ะปะ
โอเคมาดิผม
คนไหนคนไหนอะ
สีขาวดีกว่าป่ะ
ผมยืนอยู่บนรถ
สีขาว
อ้าวผม
เอ้ยขอข้าวหน่อยดิขอนมปังหน่อย
สีขาว
ที่ที่ที่อยู่บนรถลงหน่อยผมผมไปรับ
สีขาวหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเลยเหรอมีไม่ถึง
ฮัลโหลครับบนรถอะบนรถอะลงลงลงให้หน่อยลงให้หน่อยผมไปรับพี่จัน
สีอะไร
สีขาวสีขาว
เออเอ
พันเดียวพอแล้วพันเดียวพอแล้ว
เกมนี้เกมนี้สีแดงนะ
พันเดียวนะสีขาวนะสีขาวนะ
โอเคสีขาวนะสีขาวนะ
ผมสีแดงเองแดงเอาหน่อยเว้ยแดง
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
แดงเอาหน่อย
โอ้ย
แดงมัน
ไอ้แดงมันไปกินเหนียว
ลบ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 แดงได้สวย
แดงเอาดิแดงกูอยู่ขาวแต่กูไม่ต้องเชียร์มึงเออสวยล่วง
เอ้าทำไมตายอ่ะโอ้โห
โอ้โหเหี้ยเหลือบานเลย
เอาสาวเอาสาวเอาสาว
เอากูแพ้เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยกูลืมกินข้าวไอ้สัตว์
กูว่าเขาชนะ
กูลืมแดกข้าว
สวย
ใครชนะ
เอามาพันหนึ่ง
มึงดูกูด้วยกูนอนอยู่
แกตายเฮ้ยไม่ได้ฮัลโหลฮัลโหล
กูลืมกินข้าวแล้ว
แกตายแก
ฮัลโหลครับเมื่อกี้ใครเห็นปะเมื่อกี้ผมซุนอยู่ทำไมผมตายวะ
เอ้ยเก๊กเฉย
งงเลย
แป๊บนึงกินข้าว
โดนโดนโดนมีดเปล่าโดนมีด
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมซุนอยู่อยู่ดีตายเฉยเลยงงเลยวะ
ไม่ลืมกินข้าวเปล่า
โดนมีดแทงท้อง
โดนมีดแทงตาย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเลขอะไร
เอามาด้วยเอามาด้วย
เออเลขเลย
สี่สี่สิบหกครับ
สองศูนย์เจ็ดครับ
หวานเจี๊ยบเลยครับ
เว้ยเหี้ยทั้งหมด
โอ้ดูมวยดีๆก็ได้ตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ครับ
เอาไปเอาไปกันคนละพันเกมนี้อย่าเพิ่ง
เหมือนเหมือนอันนี้ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
ยังหมดตูนแล้ว
โอเคเอาไม่ต้องโอ้ผมไม่เอาผมไม่เอาเก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาไปเลยไปเลยไม่เป็นไรคำไหน
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้ได้ไปแล้วใช่ไหมสี่หก
เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่
ไอ้ดุกได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ลบผมเอง
เออเอาไปเลยไปเลย
ให้ให้หัวทองเลย
เอาไปเลยไปเลย
โอเคโอเคโอเค
สวิตช์สวิตช์สวิตช์เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่สวย
เฮ้ยเล่นเป็นทีมอ่ะชนะอีกแล้วว่ะ
กูรอได้เกมไม่ตายไปแล้ว
สามสอง
ไอ้แป๊ะต่อยใครวะ
เฮ้ยผู้หญิงมันสุดยอด
เอาดิไอโมโอ้
ยกูไม่เล่นวะ
อดอด
แปะแทงเพื่อน
ผู้หญิงโคตรเก่งเลย
มีใครเปลี่ยนปะวะอยากตาม
พี่ชายพี่พี่ชายหัวขาว
ว่าไงครับ
เล่นเล่นเล่นกับผมเปล่า
มาดิมาดิ
สองพัน
เออเออ
ได้
สีขาวสีขาว
โอ้โหมาทางเดียวกันอะ
อ่ะสีแดงก็ได้
สวนไปเลย
โอเคมามาเดมาเด
เล่นด้วยเล่นด้วยพี่เล่นอะไรกันนะพนันเหรอ
เออพนันพนัน
อ่ะเดี๋ยวกี่บาทกี่บาทหมื่นหนึ่งถึงเปล่า
ขาว
โอ้โหมึงเอาตังค์กูไปเล่นเหรอกูให้ตังค์ไปโอ้โหกูให้ตังค์ไปหมื่นหนึ่งมึงเอามาเล่นเหรอ
ผมผมมีในตัวสองหมื่นไง
ความเห็นไม่ตรงกันการพนันเลยเกิดขึ้น
พันพันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งพอพันหนึ่งพออ่ะพันหนึ่ง
อ่ะสีขาวปะ
เอามึงจะวิ่งแข่งกันเหรอเนี่ย
สีขาวคือทีมผมเองไงเหี้ย
เฮ้ยกูเอาอีปิงปิงเองกูเอาอีปิงปิงเอง
ไอ้จันเงา
ไอ้แรกคนนี้มันไม่เกี่ยวมันไม่เดินออกมาวะเดี๋ยวเขาก็ต่อยมัน
มีปาดคอที
เดี๋ยวกระสุนเข้าให้หรอ
เอ้ยไปอุ้มมาไปอุ้มมันดิ
ขาวชนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
สีแดงสีแดงพูดผิด
ของเรามันยังดีเว้ยเล่นมีดจำเป็น
Thank you very much and happy new year.
อีโม
บ๊ายบาย
ชอบเล่นมีดอ่ะ
ไอ้เหี้ยพันหนึ่งนั่นน้ำขนมปังผมสองอย่างเลยนะเว้ยพี่
แดง
เฮ้ย
ขาว
โอ้โหขาวฟาดตัวเองโอ้โห
เหี้ยละ
ไอเป๊ปไอเป๊ปไอเป๊ป
ไอ้เหี้ยแพ้โอ้โห
ขาวมาขาว
เอาชนะว่ะ
ฮะใครชนะเอาเราชนะเหรอ
ชนะชนะขาวอ้าวหัวทองจ่ายมา
พันหนึ่งพี่ห้าแปดห้าแปดจ่ายมา
มีใครผัดปะวะ
ไม่รู้เดี๋ยวผมเชียร์สีขาวอีกรอบหนึ่งนะขอตังค์หน่อยพันบาท
ตะการแล้วเข้าเลยเข้าเข้าเข้าลงไปลงไปลงไป
ไอ้แป๊ะแม่งมั่วนี่หว่า
เออพี่แต่ว่าตัวฟักเล่นมีดเก่งจริงนะมีคนหนึ่งที่ไม่กางเกงขาสั้นๆหน่อยใส่ผ้าปิดปากแล้วก็ทั้งกระเป๋า
แดงแดงเยอะจังวะ
ทางเลยทางเลย
เนว่าเนว่าได
นั่นแหละ
พี่ปิงหน่อยพี่ปิงหน่อยสวย
เฮ้ยถอดเสื้อเหลือเยอะกว่าเนี่ย พูดเป็นเล่น
เอ้ยผมว่าแม่งล้มกัน
เอ้ยเริ่มหมดแล้ววะ
เอ้ยพี่
แดง
โดนว่ะโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยใจใจเล่นแดงด้วยสัตว์ไม่ลงอีกแล้วกู
เลขอะไรว่ามา
คุยกับสีทองเลย
พี่พี่พี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไรพูดมา
ไหนไหนใครใครใครยอม
เชิงเอากูเปล่ามัดเชิงเอากูเปล่า
มาดิ
คนคน ไหนคนไหนเดินมาหาผมดิ มานี่มานี่นี่นี่
เดี๋ยวมันหลบยังไงกูลืม
สเปซบาร์ไง เอ้ยหลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อย
เอาเอากันแล้วเหรอ
เออ
เอายังยังยัง
คืออะไรวะไปแพ้แล้วเหรอ
เอา
เฮ้ยมึงขึ้นข้างบนมันไม่ได้
เดี๋ยวรอดูอยู่เนี่ยมันจะลูกหลงเขา อุ้ย เก่งนะว่าไอ้ดำ อุ้ยเหี้ยเดินตัดเป็นจุดเลย
มึงไม่กดเลยวะไม่หลบเลย มึงไม่หลบเลยอ่ะ
กูหลบไม่ได้ <laughs> กูเมาเลย
กด spacebar ให้พร้อมให้ตรงจังหวะที่กูต่อยอ่ะ ไม่ก็กดย้ำๆก็ได้ spacebar มึงต้องเล็งก่อนอ่ะ
หมัดเชิงบ้าหมัดเชิงกับผมเปล่า
มาดิ
ถึงไงไก่เป้งดิ
ไอ้ยังมึงไม่ไม่หลบเลยอ่ะ
กูชุนอย่างเดียวเลย
แป๊บแป๊บผมขอกินข้าวกัน
เฮ้ยหลบเขาก่อนหลบเขาก่อนหลบเขาก่อน
เอาชิ้นล่วง
หมัดเชิงกับผมเปล่าจัดง่าว
มามามา
เขาเป็นก้อนอะแหวกกลางไปเลย
เอาหลังพี่ดีกว่า
เก็บภาพไป ยับไปเนี่ยยับไปเนี่ยยับไปเนี่ย
ตามมาตามมาละตามมาละตัวเดียวตัวเดียวเอ้ยเหลือสองตัว เหลือสองคนครับเหลือสองคน ตายตายหมดตายหมดเลยบอยหมด
อยู่อยู่อยู่ฝั่งนู้น
ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยครับ
นำอยู่หกห้า
ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยครับขอเสียง เอฟ ซี หน่อยครับ
อีกสี่แมตช์นะพี่ไอ้เหี้ยเก่งนิ้วตีนบอกเลย
อ้าวสถานการณ์ตอนนี้ที่ฝั่งขาวดำอยู่หกห้าแล้วฝ่ายแดงกำลังวิ่งหนี
เอ๊ะได้เสียกันเป็นไงบ้าง
ฝ่ายขาวกำลังไล่อยู่
ได้เสียกันเป็นไงบ้าง
ก็ก็สบายดีพี่
อืม
น่าไม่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 ลองไปฝั่งนู้นอ่ะเขาพนันกันหนักหน่วงเหลือเกินนะ
เออฝั่งนู้นแม่งเล่นกันเป็นหมื่นๆเลยมันเลยพี่ลองลองลองมาละ
โอ้โหโอ้โหเว้ย
ไอเป๊ปไอเป๊ปไอเป๊ป กูกับมึงไหมคนละหมื่นเอาไหม
ตีกันใหญ่เลย
วะล่ะ
หมดไปเนี่ยหมดไป
โอเคโอเคโอเค
เหลือไม่กี่คนละ เหลือไม่กี่คนละ อือเอาละเอาละ หมดไหมครับ
สามหนึ่งว่ะ
สามหนึ่งเรียบร้อยแดงได้
ห้าแสนไหมล่ะ
แดงได้ปะ
เอาไหม
หกหกแล้วอะ
ผมไม่เอาแล้ว
เท่าไหร่ละหกหกหรอ
หกหกแล้ว
งั้น
มาเข้าเลยมาเข้าเลยไม่ต้องรอมาเข้าเลยไม่ต้องรอ
ไอ้เหี้ยกล้องปาดหัวหมดแล้วไอ้เหี้ย
นี่นี่เราก็ไม่เข้าใจเขาชอบวิ่งอ้อมมาทางขวาหรือเขาจะมากวนตีนเราเล่นเราเนี่ย
เออเหมือน
อย่าโดนแปะ โดนทุนโดนทุนช่วยด้วย สวยสวยสวยตาสวย
สถาน
ตายตายสวยเปลี่ยนคู่กูแตก
ณ์ อือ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 เรื่อง
โอ้โทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเบรกโดน ไอ้เหี้ยมึงไปตัดให้เขาอ่ะ
เขาเล็งมากูเอง
เดี๋ยวเขาก็ร้องหาว่าไปตัด
จะปินหลบให้ค่ะ
กูว่ากูก็อยู่ไกลนะแต่ก็
ไปแล้วจ้าโดนเจ็ดหนึ่ง
โอ้โทษทีครับ
ประเด็นไม่ยอมจบ
อะไรนะ
เราคุยกันในวงใน
เฮ้ย มันก็ไม่มาทางนี้ว่ะ
เฮ้ยพี่แม่งแม่งได้ยินแน่เลย
จะไปคน
เออได้ยินว่ะมาไปฝั่งนู้นเฉยเลย
เฮียแม่งมีหูดีไปกี้แม่ง
ขอดู
เขาแบ่งมาแบ่งแบ่งฝั่งตรงนู้นก็มีคนดูก็เลยแบ่งฝั่งไปตรงนู้นดูว่าไง
นี่เขาน่าจะแบ่งฝั่งละสอง
บัตรต้องสามร้อยไอสัตว์
คือมีกันสิบคนจะไปซ้ายห้าขวาห้าไงแล้วก็มาประกบกันตรงกลางอ่ะ
เห็นคนโพสเนี่ยใครจะมาสนามฟุตบอลเก็บสามร้อย
ไอ้บอกบอกบอกเลยพี่พนันได้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยใครใครเขาเหลี่ยมวะเก็บค่าเข้าด้วยไอ้เหี้ย
เวนยืนกันเต็มเลย
ไอ้เหี้ยเข้ามา
แต่ไม่แต่กูก็เห็นมันก็วิ่งผ่ากันมาหมดอะ
ไอ้เหี้ยรวยเลยอ่ะค่าเข้าอ่ะ
ชนะแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเจ็ดเจ็ด
แทงกันเองกันดิ
ตาแดงแล้วมั้งกูว่า จบรู้เรื่อง
อะ
ได้ยินผมปะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ทำไมมันนิ่งกันจังวะ
ไม่มันไม่ได้นิ่ง
ฮะ
ตั้งใจ
มันมันไม่ได้นิ่ง
ตอนนี้มีใครนิ่งอยู่ปะมันต่อยกัน
ไม่มีต่อยกันจะเสร็จแล้วนะ
ใช่เหรอ
มึงปรับ normal
พี่เตรียมหลุดได้เลย
สีขาวชนะ
ชนะว่ะชนะชนะชนะตอนนี้
ไม่มึงปรับ normal
What the fuck โอ้ยเก่ง
ไอ้บ้าเอ้ยหลุดมาผมกูดำเลย
ไปเก้าเก้าเจ็ดแล้วพี่ไอ้เหี้ยอีกตาเดียว
ไม่ใช่กูเลย
เรื่องเดียวกัน
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
อ๋อมันจะวิ่งไปนั้นเปล่าเดี๋ยวโต๊ะไม่ทัน
ตัดสินแล้วเนี่ย
มาตัดสิน
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ปล่อยคนนี้ปล่อย
กูผิดไปเนี่ย
ไม่ไม่เสียงคิกบอลปะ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 ไม่เคยได้ยินไหมแม่ง
แล้วพี่ไหนอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
พี่ชนะแล้วว่ะ
ผมรู้ว่าสูตรเราตอนแรกอ่ะ
เอ้ยโตโตพนันอยู่ฝั่งนู้น
จบ
เอาเลยไหม
ชนะ
เย้
ดีใจกับเพื่อน
ตายสักคนเลยมั้งน่ะ
พี่พี่ผมอยากรู้ท่าสไลด์พี่พี่อยากรู้ท่าสไลด์ท่าที่เท่าไหร่ท่าสไลด์ท่าที่เท่าไหร่
เอ๊ะเกีย
สไลด์เหรอ
Como se llama?